มาพี่น้อง สวัสดี FC ทางช่องทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงเรื่องแต้ม แต้มของปี 66 ที่ออกดู๋ที่สุดมีสามแต้ม แต้มมีอยู่ว่า 108 แต้มก็คือว่าเลขสองตัวล่างเอามาบวกกัน แล้วได้ อย่างสมมุติว่า 4 บวก 7 ก็เท่ากับ 1 ก็จะเป็นแต้ม บวกกันได้แต้ม มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่ปี 66 แต้ม 018 มาตลอด ยังบ่เคยหลุด เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มกรา 66 เลขออก 47 4 บวก 7 เท่ากับ 1 เข้าแต้ม 1 9 บวก 2 เท่ากับ 1 ก็ได้เป็นแต้ม 1 8 บวก 0 ได้ 8 อันนี้สิเป็นแต้มเนาะ 5 บวก 5 ได้ 0 7 บวก 3 ได้ 0 9 บวก 9 ได้ 8 7 บวก 1 ได้ 8 6 บวก 5 ได้ 1 ดังนั้นตั้งแต่ปี 66 ผลรวมสองตัวล่างที่บวกกันที่ได้แต้ม 108 นี่ มายังบ่หลุด ซึ่งเดี๋ยวเฮาสิมาขีดถิ่มว่าโตใดนะมาแล้ว 47 47 มาแล้ว 92 มาแล้ว 80 มาแล้ว 55 มาแล้ว 73 มาแล้ว 99 มาแล้ว 71 มาแล้ว 65 มาแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเฮาสิมาเขียนให้เบิ่งว่าโตใดที่ยังอยู่ ผลรวมแต้มมี 01 83 00 19 82 26 35 44 มี 46 นำ 46 นี่ เลขชุดนี้ที่เป็นผลรวมแต้ม ได้ 108 เลขพวกนี้คือเลขทันมา ซึ่งถ้าตัดเลขดับ ตัดเลขดับ เดี๋ยว ตัดเลขดับ นี่ ดับสนิท คือเลข 6 บ่มาทั้ง 10 และหน่วยล่าง เฮาก็ติตัดอยู่ที่ 62 26 46 64 ก็จะเหลือเลขอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเลขเจ็ดโต ก็เลขเจ็ดตัว สิมาเทียบของเลขชุดเน้น ชุดเน้นของชุดนี้ นี่ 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 ถ้าตรงกันก็จะมีอยู่ที่ 83 83 ผลรวมแต้มได้เลข ได้ 1 ที่ยังบ่ออก แล้วก็มี 00 00 แล้วก็ 91 19 แต่ให้กลับพร้อม 83 38 แล้วก็ 35 ไม่มี 44 ไม่มี แต่ให้เป็นตัวรอง 01 อ่ะ มี 01 พร้อม 01 10 ดังนั้น อ่ะ ชุดนี้ พอเทียบแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นโค้งสุดท้ายไปเลย นี่ก็เขียนว่า โค้งสุดท้าย ล่าง 01 83 00 19 รอง อันนี้เน้น เน้น ส่วนรองก็จะเป็น 82 35 แล้วก็ 44 นี่ โค้งสุดท้าย กลับพร้อม 01 83 00 19 82 35 44 โค้งสุดท้าย นี่ก็จะเขียนว่า 16 พฤษภาคม 66 อ่ะ พี่น้อง คันมักกะจัด ชุดโค้งสุดท้าย เน้นอยู่ที่ 01 10 83 38 00 19 91 อันนี้ก็ 82 28 ตัวรอง 35 53 แล้วก็ 44 ผลรวมแต้มของเลขล่างที่มันออก ยังบ่ทันได้หลุดของปี 66 มี 108 อันนี้เป็นตัวที่ทันได้ออก ส่วนตัวที่ออกแล้วนี่ นี่ เอา คันมักกะจัดเด้อน้อง ใหม่ล่าสุด ชุดโค้งสุดท้ายล่าง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแนวทาง ให้เฮาไปหาสูตรใหม่มาให้เบิ่งเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ